สวัสสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่อง ท๊อปสตาร์ พาชมเด้อครับ มื้อนี้มาพ้อกันยามมื้อแลงครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับนี่บรรยากาศมาถ่ายให้เบิ่งครับ มื้อนี้มีเมนูครับ มื้อนี้มีเมนู มื้อเช้านี้ นึ่งอันว่านปลาได้ครับได้ปลานิล มื้อนี้เลยสินึ่งครับ นึ่งปลานิลกับสิเฮ็ดตำแจ่วปลาร้าครับแจ่วปลาร้าบอง ใส่แมงดาครับ มื้อคืนได้แมงดาตัวหนึ่งพะนะ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับ มาเบิ่งครับบัดนี้ สิไปเฮ็ดแล้วเด้อครับ แต่อันดับแรกสิไปเบิ่งอ่าเรานึ่งปลาไว้ก่อนครับ ไปเบิ่งการนึ่งปลาแล้วเราจั่งสิต่อด้วยการ ตำแจ่วปลาร้าครับ ไปดูนำกันครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับนี่ เตา เตาเก่าเราเฮ็ดกับข้าวนี่แหละครับ ตั้งไว้ท่าแล้ว มาเบิ่งครับมื้อนี้ปลานิล นี่ ใส่ปลานิลครับ ใส่หอม นี่ครับ ปลานิล ปลานิลกับปลาหยังนี่
ปลานิล
ป๊าดหอมแต่ที่นี่
อันนี้ปลาหมอใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม ปลานิลกับปลาหมอครับ
บ่ได้ใส่
นี่ครับ ปิดไว้ก่อนเนาะบัดนี้ เราสิมาเบิ่งการตำแจ่วปลาร้าครับบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับขั้นตอนแรกเราก็มาเบิ่งก่อนครับนี่เราสิมาคั่วพริก ใบมะกรูดครับนี่กับหอม
หอมแดง
หอมแดงครับนี่
กระเทียม
พริกหอมแดงกระเทียม ใบมะกรูดใส่ส่ำนี้ติ
ใส่ เดี๋ยวใส่อันสดนำ อันนี้เอาไปตำ
อืม
ปลาแดกบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดน้อยน้อย กินคาบเดียว
ครับเราก็คั่ว คั่วเราจั่งสิมาตำ จั่งสิมาฟัดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ
มื้อนี้ มื้อนี้มีแมงดานำ แมงดาตกมาเมื่อคืนตัวหนึ่ง
อืม ขั้นตอนคั่วหอมครับ เมื่อกี้คั่วพริก เอาพริกออกแล้ว
พริกสุกแล้ว
บัดนี้
เราบ่จี่เพราะว่า
อืม
บ่ได้ สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้บ่ค่อยให้มันไหม้ปานใด
อืม
ให้มัน พอ หอมหอมซื่อซื่อ
อืม
ก็เลยบ่จี่จ้ะ
จี่คือ
ปกติเราสิเสียบไม้แล้วก็เอาไปย่างไง
ขางไฟเอาย่างไฟ
อืม
อันนี้เรียกว่าจี่
อืม อันนี้เราคั่วซื่อซื่อ
อืม
คั่วพอให้มัน มีกลิ่นหอม
อืม
ตำให้เข้ากันนะจ๊ะ มีแค่นี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าปลาร้ามันมีความเค็มอยู่แล้ว
อืม
นี่จ้ะ
เอาเข้าไปแล้วติ
สีสัน
อา หอมอืม
หอมบ่จ้ะ
หอมคักเด้อเด้อ เด้อครับ
อันนี้ตักโชว์ซื่อสิยั่วอีก
ตำครับ โอ๊ย หอม หอมเครื่อง เราตำแบบบ้านบ้านครับ
อันบ่ใส่ อั่น
อืม
มะเขือเทศ
บ่ได้ใส่เครื่องเทศหลาย
เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักส้ม ใส่มะเขือเทศมันสิมีรสส้ม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ปลาร้าบองเราครับนี่ แบบบ้านบ้านครับ เครื่องเทศเราบ่ได้ใส่หลาย ตำแบบธรรมดาแบบบ้านบ้านเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยหอมครับ อร่อย บัดนี้สิมาเบิ่งกันคู่กันกับ ลาบ โอ นึ่งปลา นี่ครับ ไปเบิ่งนึ่งปลานำกันบัดนี้ครับ สุกแล้วนึ่งปลาก็สุกแล้ว ไปเบิ่งครับ นี่พามาเบิ่งครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นึ่งปลา นี่ครับปลานิลสองตัว นึ่งกินแลงครับ หิวข้าวแล้ว นี่ครับปลานิล อันนี้เป็นแจ่วบองครับ ปลาร้าบอง ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน เนี่ยครับถ่ายเบิ่ง บ่ได้อัดคลิปยาวดอกครับ มันเป็นอาหารที่เฮ็ดง่ายง่าย นี่ครับ นึ่งปลา เออ เหลือลวกผัก เพิ่นสิไปหาผักมาอยู่ครับนี่ นี่แหละครับ นี่ครับ บัดนี้เราก็สิตักไว้ครับ ตักไว้กิน นี่ครับ เรียบร้อย มื้อนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศ การเฮ็ดนึ่งปลาตำแจ่วแบบบ้านบ้านเราไว้ส่ำนี้เด้อครับ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้ว คิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อครับ บ่ได้หาคลิปมาลงให้เบิ่งคายากอยู่ แล้วมื้อนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง ท๊อปสตาร์ พาชม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กำลังใจแหน่เด้อครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ